สวัสดีจ้า แล้วนะก็สกลจ้า ลูกสาวเอลินเอียดิด ลูกๆอักเซนกลับมาตะโรงเรียนละจ้า สาวเอียดิดมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
Lilla.
ทัก สวัสดีค่ะเพิ่นเอาดอกไม้มาให้แม่รัตนาจ้า สาวเอียดิดก็มาจ้าจ้าเดี๋ยวเพิ่นก็เล่น
Mamma, jag glömde min rosa tröja.
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้หนูก็ไปเอา เออโอเค
Mm.
ไม่เป็นไรลูกเพิ่นลืมเสื้ออยู่โรงเรียนจ้าเพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าวเพิ่นย่านบ่ทันรถ รถสิมาส่ง ลูกสาวเอาดอกไม้มาให้รัตนาจ้า <laughs> เก็บเห็นดอกไม้อีหยังอยู่นำริมทางก็เก็บมาให้แม่จ้ะ เอ้ยฮักแม่หลายจ้ะลูกสาวรัตนา แล้วละแม่กำลังจะทำกับข้าวลูกมาม่ากำลังลอกกระหมอด
Våra så
เดี๋ยวเอ็นแล้วมาก่อนค่อยเล่นเออไปเรียกก้าก่อน แล้วนะก็เปิดประตูให้ ลึฟนะจ๊ะ
Jag vill slå dig.
เพิ่นก็สิออกไปเล่นจะข้าวเดี๋ยวแม่ทำกับข้าว
Mommy,
เดี๋ยวได้กิน
Axel slog mig.
อ่า อย่าสะลัวน้องอินเต
Jag hittar ingen kommentar.
เออรอก่อนลูกรอก่อน น่ากะ แล้วนะหุงข้าวอยู่จ้ะสิเฮ็ดกับข้าวก่อนเดี๋ยวลูกชายสิไป
Mommy, jag hade bara
แท่นิ้งซ้อมจ้ะไปซ้อม
idag.
แบดมินตันอีกจ้า เนี่ยดีกับมาตะ โรงเรียน แล้ว
Mommy, jag hade bara ris idag.
เอาเดี๋ยวแม่ก็ทำรอก่อนแม่กำลังจะทำ แม่กำลังรอกระมอด
Jag älskar inte maten i skolan.
เอากับข้าวอยู่โรงเรียนบ่แซ่บเพิ่นว่า พี่น้อง <laughs> กับข้าวที่โรงเรียนไม่อร่อยเพิ่นว่า
Spela.
เพิ่นถามแม่ทำกับข้าวแล้ว
Mamma, jag spelar på Xboxen.
ยัง เดี๋ยวพี่มาก่อนค่อยสเปีย
En irriterande
สิว่าเพิ่นสเปียก่อนเพิ่นว่า <laughs> มันก็เล่นเกม ก่อนเพิ่นว่าจ้าพี่น้อง อันเดเห็นบ่จ้าเห็นสายยาดิดว่านั่นอันเด
Picture.
อันละจ้า
Åh, dig.
เพิ่นก็สิเล่นอันนี้ห้องเกม อันนี้ห้องเกมลูก <laughs> ห้องเกมเพิ่นจ้ะ เพิ่นก็นอน นั่งเล่นนอนเล่นก็ได้จ้ะ ห้องเล่นเกมเพิ่น เพิ่นก็เล่นเกม บ้านนี้ก็ห้องทีวีจ้ะ ห้องทีวี ห้องทีวี ไปนั่นกะ กีตาร์รัตนาอยู่ระเบียงจ้ะ อยู่บ้านนาโคงระเบียง กีตาร์ โต๊ะกีตาร์รัตนาอยู่ระเบียงจ้ะ โต๊ะกีตาร์รัตนากะ สามีกะทำขาโต๊ะกีตาร์ให้เมียแล้วเรียบร้อยก็มาตั้งแล้วจ้ะ อยู่ระเบียงบ้านรัตนานะจ้ะ กีตาร์จ้ะ บูทกีตาร์จ้ะ บูทซีเมนต์กีตาร์นะคะ บูทซีเมนต์กีตาร์จ้า สั่งทำได้นะคะ สามีรัตนาทำเองค่ะ ผู้ใดสิทำกะ สอบถามเขียนใต้อันคอมเมนต์ได้เลยจ้า ทำที่สวีเดนเด้อจ้า บ่เราอยู่ประเทศสวีเดนเด้อจ้า ถ้ามี FC อยู่ทางสวีเดนกะสั่งได้จ้า สามีทำได้จ้า กีตาร์จ้ะ บูทเด็ดกีตาร์จ้ะ สามีทำอันข้างล่าง สั่งพิเศษ ทำพิเศษให้เมียเลย นี่แหละจ้ะ นี่แหละ ของขวัญ 40 ปีรัตนาจ้ะ กีตาร์ <laughs> แล้วก็มีเงินนิดๆหน่อยๆให้เมียจ้า นี่แหละจ้ะ น่ากับมาไทยเมืองว่า ขากีตาร์ บูทกีตาร์รัตนากะ สามีก็ทำให้เรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ แล้วน่าก็สิมาจัดทำสวยงามจ้า นั่งกินหน้าร้อนสวีเดนจ้า ออกมาเล่นกับลูกจ้ะ ลูกชาย ออกมาเล่นนอกบ้าน เพิ่นก็เป่าแบบอันลูกโป่งจ้ะ ฟอง เพิ่นก็เป่าอะไรจ้ะ ทำผัดกึ๋นไก่ใส่พริกแกงหอมหัวใหญ่ค่ะ เป็นปลาจ้ะ ลูกสาวเอลินเพิ่นชอบกินปลา แล้วนาก็เลยทำแบบคล้ายๆ อ่อมอะจ้ะ อ่อมปลาให้เพิ่นกิน บ่ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ เพิ่นบ่มัก แต่เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ เพิ่นชอบ สาวเอลินชอบค่ะ ปลา กับข้าวรัตนาจ้า ข้าวเกรียบกุ้ง ขนมข้าวเกรียบเนี่ย ข้าวเกรียบกุ้งเอามาทอดเองจ้า มาทอดเอง กับข้าวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวลูกมาจากโรงเรียนก็สิกินเลยเด้อจ้า กับข้าวที่ลูกๆชอบกินจ้ะ สวัสดีจ้า นานาคนสกลจ้า สาวเยดิดเพิ่นกินแล้วเด้อจ้า เพิ่นออกไปเล่นแล้วจ้า น้ากับผัด มีอันพริกปลาแดกจ้า พริกปลาแดก ผัดกึนไก่หอมหัวใหญ่ แล้วก็มีปลาจ้า มีปลา ลูกสาวเอลินเพิ่นอยากก็เลยเฮ็ดให้ลูกสาวจ้ะ เอามาซิมหน่อยๆ อันนี้ผักลวกจ้ะ ผักที่รัตนาเก็บนั่นแหละจ้ะ เอามาลวกกิน แซ่บ <laughs> จะได้ไปร้านไทยอยู่จ้ะ ไปเอาผัก จิ้มกับน้ำปลาแดกจ้ะ มันจะมาจ้ะ วะ
Har jag kul rumpa?
ไหน เดี๋ยวแม่ นิดหน่อย
Och Axel har det rosa.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเอียดีเพิ่นกินละจ้า เพิ่นมา เพิ่นอันเล่นมั่วร้านอยู่นอกบ้านจ้ะ เพิ่นนั่งสีอันท่านะจ้ะ สอระบาย ซอก เขาเอิ้นซอกจ้ะ ซอกสี ถึงไกลอ่ะ น้ำพริกปลาแดก น้ำพริกปลาร้า กินกับผักลวกที่เราเก็บมาอร่อย
Alltså, är det där samma slöja som jag vill ha?
Vadå okej? Vi gjorde ju slut.
Ja, men vi kan väl ändå vara vänner?
Du följer serien Torka här på SVT Barn.
ร้อนๆ มื้อ หนัง คือสีสันคือจั่งสิเผ็ดเนาะจ้ะ <coughs> แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ด
Svarthjärta vet vad han gör. Om han vet vad han gör så borde han ha hittat den gyllene aken. Du, han kommer hitta den. Svarthjärta må vara en usling, men han kan det där med skatter. Det kan jag. Det kan jag med! Och jag vet att han inte har
อันผักอันนี้ ต้นดอกอันสิงโต ดอกสีเหลืองๆ น่ะจ้ะ
Hur ska jag hitta den gyllene akhjulen när jollan har hjulet?
ดอกเหลืองๆ เขาเจ้าสิเอาไปทำวีน
Du sovit på flera dagar. Borde ni inte försöka få lite sömn?
สีมันก็สีเหลืองๆ คือจั่งวีนจ้ะ
Och ta min koja. Min Melvin. Ja, ja. Vore det inte bäst om ni la er ner och fick lite vila? Den fågeln var den enda varelse jag någonsin älskat. Tiden läker alla sår. Tiden och sömn. Jag vill ha hämnd. Jag vill besegra den där jollan och hennes usla gäng. Jag kan inte.
เก็บเท่าใดก็บ่เบิดดอกจ้ะ หลาย
Varenda gång.
หลายคัก
Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Säg vad jag ska göra.
อันนั้นบ่ได้เก็บอยู่นำอันหนทางเลยจ้ะ อันนี้เก็บอยู่อันในอันเขตบ้านเจ้าของ บ่ได้เลี้ยงสัตว์ บ่ได้หยัง แต่ว่าบ้านอื่นก็บ่กล้าเก็บกินหรอกจ้ะ เขาเจ้าเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา
Någonstans på jakt efter min skatt i just detta nu. I så fall ska jag leta i loggboken.
หน้าเก็บกะ เดี๋ยวก็สิไปบ้าน บ้านอีกหลังตากอากาศยังหลาย
Jag har plöjt varenda sida.
น่าสิไปเก็บมา
Fast i mitt minne. Det är hopplöst!
เก็บอันหยังก็
Och ge er hjulet så att hon inte kan hitta
ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน มันสิพาไปเก็บจ้ะ เอามาคั่นผักเสี้ยนกิน
Och tvinga henne att ge er hjulet.
คือจั่งผักเสี้ยนบ้านเฮาน่ะจ้ะ
Så vad som hände med
มันสิพาไปเก็บ
Jag brukar vara det vapnet som är
ยามเป็นดอก ดอกมันสิขาวๆ
Använda smältaren. Är ditt bästa försvar.
อยู่หน้าบ้านรัตนาต้นหนึ่ง รัตนาเอามาปลูก ต้นผักเสี้ยน ไว้แต่เก็บกิน ไว้แต่คั่น
Jag vet inte hur lång tid
น่าก็บ่ค่อยอันถนัดคั้นส้มผักเสี้ยนมากเท่าไหร่
Ingen fara med det. Det där monstret ska inte du ta mig. Vi kanske inte kan hindra dig om han väsnas sådär. Han är bara glad att vara här. Eller hur, Nelly? Om han fortsätter kraxa så avslöjar han oss. Bäst vi gör som hon säger. Först var det växter. Pratar du med fåglar nu också? Jag pratar bara med dem för att de är snälla mot mig. Till skillnad från vissa andra.
เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ออกไปเล่นข้างนอก
Det är bara det att så länge
มื้อนี้ทางสวีเดนร้อน อากาศพอดีเล่น เพิ่นก็เลยเล่นจ้ะ มื้ออื่นฝนตก
Vi måste tänka fort och tänka brett. Vad sägs om att tänka på att Max kan komma hit när som helst?
มื้อนี้ก็เล่นสักเต็มที่เลย
Han vill åt hjulet precis som Svarthjärta. Och han är inte så van att knacka.
พรุ่งนี้ทางสวีเดนฝนตกจ้ะ
Sara, jag
ทั้งตกทั้งลม
Jag får öron till
นี่ก็เลยให้ลูกออกไปเล่นเต็มที่เลย
Nej, det är helt meningslöst. Vi ska gärna hitta Lönnarna de har ett hemligt näste.
มื้ออื่นก็อยู่ในบ้าน เบิดแล้วเหรอจ้ะ เก็บทีละ
Vad har vi här?
สองกอ สามกอ สี่กอจ้ะ หามาลวก
Jag är stolt.
ลวกกิน
Jag får befäl. Varför det, din tjuvaktiga Jag säger det.
นิดเดียวก็หมด
Max kommer. Fort, Niklas göm dig. Får man gissa?
แล้วก็สิพาไปเก็บ
Jag har hjulet.
ผักบุ้งสวีเดน
Hjulet tillhör de skeppsbrutna. Du stal det ifrån oss.
อยู่บ้านต่างอากาศเนาะ รัตนา มีอยู่ ผักบุ้งสวีเดน
Du utnyttjade oss. Du utnyttjade mig.
ก็สิมาแกงไทโพกิน
Inbilla dig inget.
Jag ska lämna hjulet tillbaka till hjulet.
Nej! Det här är mitt ställe. Du kan inte klampa in så fort du känner för det.
Försök att stoppa mig.
Så sant som det är sagt.
Svarthjärtas papegoja.
Jag tog honom från piratskeppet.
Så du stjäl också saker?
Lämna min
พู้น อยู่แถวบ้านย่ารัดกับปู่ บ้านย่ากับปู่ บ้านย่าปู่รัด
Skulle precis gå.
ผักบุ้งหลายหลาย
Fått det jag kom hit för.
เป็นเหง้าเป็นเหง้าอยู่ น่าบ่ได้ไป
Kapten
เขาไปหาแล้วเขาไปเก็บเอา
Varför måste jag göra det? Därför att jag som Ja, men vad sägs om
บ้านย่าละหลาย
Ge mig det, annars synd om dig. Jag hittar
ผักปลา
Behålla vad? Inget. Vad har du där? Vadå, det har du inte med att göra.
Kanske inte, men jag tror säkert att kaptenen vill höra vad
หมดจ้ะ
Kila in och berätta vet jag. Ja, gör det. Kila in nu. Båda två. Det är så.
หมดละจ้า
Tackar Lubbe.
เผ็ดยำมาพริกแล้วก็เผ็ดจ้า
Inte ett spår av någon, kapten. Faktiskt inte ett spår av någonting.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
De hittade någonting, kapten. Och Jack har gömt i kläderna.